สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้หยุดอยู่บ้านนะคะในช่วงนี้ก็จะมีการเรียนออนไลน์นะคะวันนี้ครูเพนก็จะมาสอนเรื่องการเกิดสุริยุปราคาเหมือนกันนะคะเด็กๆ เด็กๆก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านเด็กๆก็ตามงานด้วยนะคะ งานตรงไหนที่ยังไม่ทันนะคะเด็กๆก็ตามงานส่งคุณครูด้วยนะคะวันนี้ครูเพนจะมาสอนในเรื่องของการเกิดสุริยุปราคานะคะเรามาดูการเกิดสุริยุปราคาว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ สุริยุปราคาหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุริยคราสนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกนะคะโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะอันนี้นะคะเด็กๆสังเกตภาพนะคะมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะโดยที่ดวงจันทร์นะคะอันนี้ดวงจันทร์อยู่ตรงกลางระหว่างโลกและดวงอาทิตย์นะคะดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางจำไว้นะคะการเกิดสุริยุปราคาอันนี้จะมีในข้อสอบโอเน็ตนะคะ สุริยุปราคาเนี่ยดวงจันทร์จะอยู่ตรงกลางในแนวเส้นตรงเดียวกันระหว่างโลกและดวงอาทิตย์นะคะทำให้เงาของดวงจันทร์เนี่ยไปบังอะไรคะ ไปบังดวงอาทิตย์ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมืดหรือเว้าแหว่งไปช่วงขณะเวลาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือการเกิดสุริยุปราคาฉะนั้นการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะเกิดในเวลากลาง วันเท่านั้นนะคะวันนี้ครูเพนก็จะมีคลิปวิดีโอก่อนที่เราจะ รู้จักการเกิดสุริยุปราคามากกว่านี้นะคะครูเพนมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการมองเห็นวัตถุนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูนะคะแล้วเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมการทดลองนี้อีกครั้งในตอนเปิดเรียนนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆอยากทำการทดลองตามเด็กๆลองหาอุปกรณ์ที่บ้านนะคะลองทดลอง ที่บ้านสาธิตที่บ้านนะคะดูก่อนแล้วครูก็จะหามาทำการทดลองอีกครั้งในห้องวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปดูเกี่ยวกับการทดลองการมองเห็นวัตถุนะคะ
ตอน ใกล้ ไกล มองเห็นเป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม
เด็กๆต้องดูอุปกรณ์ด้วยนะคะ สังเกตอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ หาได้ที่บ้าน เด็กๆลองทำตามก็ได้นะคะ ก็จะมีดินสอนะคะ
ดวงอาทิตย์
เด็กๆลองทำนะคะ
โลก และดวงจันทร์มีขนาดแตกต่างกัน เคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดเมื่อมองท้องฟ้า เราจึงมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขนาดใกล้เคียงกัน เราจะมาหาคำตอบกัน ทำเครื่องหมายกากบาทเรียงแถวหน้ากระดาน เพื่อระบุตำแหน่งของมะเขือพวง มะนาว ส้ม ซึ่งอยู่ห่างเท่าๆกันที่ขอบโต๊ะด้านหนึ่ง วางวัตถุทั้ง3ตามตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ สังเกตและเปรียบเทียบขนาดของวัตถุทั้ง3วางไม้เมตรในแนวตรงชิดกับผลมะนาว โดยจุดเริ่มต้นวัดจากกึ่งกลางของผลมะนาว ผู้สังเกตหลับตาข้างหนึ่งและหน้าชิดกับขอบโต๊ะ ให้เพื่อนช่วยเลื่อนผลมะนาวออกไปตามแนวไม้เมตรช้าๆ จนผู้สังเกตมองเห็นผลมะนาวมีขนาดเท่ากับมะเขือพวง เลื่อนผลมะเขือพวงมาวางที่ตำแหน่งเดิมของมะนาว จากนั้นสังเกตผลมะนาวผ่านผลมะเขือพวง วัดระยะทางระหว่างตำแหน่งเดิมและตำแหน่งใหม่ของมะนาว ทำซ้ำอีกครั้งแต่เปลี่ยนจากมะนาวเป็นส้ม วางไม้เมตรในแนวตรงชิดกับผลส้ม โดยจุดเริ่มต้นวัดจากกึ่งกลางของผลส้ม ผู้สังเกตหลับตาข้างหนึ่งและหน้าชิดกับขอบโต๊ะ ให้เพื่อนช่วยเลื่อนผลส้มออกไปตามแนวไม้เมตรช้าๆ จนผู้สังเกตมองเห็นส้มมีขนาดเท่ากับมะเขือพวง เลื่อนผลมะเขือพวงมาวางที่ตำแหน่งเดิมของส้ม จากนั้นสังเกตผลส้มผ่านผลมะเขือพวง วัดระยะทางระหว่างตำแหน่งเดิมและตำแหน่งใหม่ของส้ม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ดูกิจกรรมนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย แบบฝึกหัดหน้า 72 นะคะ เด็กๆ เปิดไปดูแบบฝึกหัดหน้า 72 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองเรามานะคะ มาดูคำถาม เขามีคำถามว่า ปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เด็กๆตอบตามความคิดของเด็กๆนะคะ ที่เมื่อกี้ครูเกริ่นในคลิป ในสไลด์แรกเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคาว่านะคะ สุริยุปราคาเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ที่คนบนโลกมองเห็นอะไรคะ ดวงอาทิตย์มืดนะคะ ส่วนจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่คนบนโลกมองเห็นอะไรคะ ดวงจันทร์มืด นะคะ หรือเปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐนั่นเองนะคะ หรือเด็กๆจะตอบ แตกต่างจากครูเพนก็ได้นะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆตอบคำถามนี้เสร็จแล้วเราไปดูกิจกรรมที่ 2.1 นะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ มองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ได้อย่างไรนะคะ โดยเราดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทดลองเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ การทำกิจกรรมเมื่อกี้เรามาดูจุดประสงค์ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมเอาตามครูเพนเลยนะคะ เด็กๆ ครูเพนก็จะกำหนดให้ว่า นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการมองเห็นขนาดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กับระยะทางนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ทำการทดลองหลังจากที่เราเปิดเรียนมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้เด็กๆก็ลองทำ ดูอยู่ที่บ้านนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆนะคะ ก็มีอะไรบ้างคะเมื่อกี้มะเขือพวง อะไรอีกคะ มะนาวแล้วก็อะไรคะ ส้ม อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้อยู่แล้ว เด็กๆก็ลองทำ หรือถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูกิจกรรมใหม่เมื่อกี้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วครูก็จะพาทำการทดลองอีกครั้งในตอนที่เราเปิดนะคะ เด็กๆ อันนี้เด็กๆก็บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยครูเพนจะกำหนดให้ว่า นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เห็นไหมคะ ครูเพนมีหมายเหตุ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดินน้ำมันนะคะ ก็คือถ้าเป็นดินน้ำมันก้อนใหญ่ครูจะกำหนดให้เป็นอะไรคะ4 เซนติเมตร วัดจากจุดนะคะ 4 เซนติเมตร ถ้าก้อนเล็กก็คือ 1 เซนติเมตร เด็กๆเอาตามคุณครูก่อนนะคะ 4 เซนติเมตร ใส่ลงไปในช่องนะคะ เด็กๆก้อนเล็กให้แทนด้วย 1 เซนติเมตรนะคะ เมื่อ เด็กๆดู เสร็จแล้วเราก็มาดูตารางบันทึกผลนะคะผลการสังเกตอันนี้เขาจะใช้ดินน้ำมันนะคะ แทนมะเขือพวงแล้วก็ มะนาวแล้วก็ส้มนะคะก็ปั้นรูป ลักษณะให้แตกต่างกันนะคะขนาดเล็กก็ให้เส้นผ่าศูนย์กลาง1เซนติเมตรขนาดใหญ่ก็4เซนติเมตรนะคะเด็กๆแล้วก็เด็กๆก็ ลองนะคะปั้นดินน้ำมันเนี่ยลองดูนะคะขยับ แล้วก็ บันทึกผลลงไปในตารางนี้เด็กๆเอาตามคุณครูแล้วก็ระบายสีไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองอีกครั้งนะคะเพื่อทบทวน ในบทเรียนนะคะ ระยะ ทางระหว่างผู้สังเกตกับดินน้ำมันนะคะหน่วยก็คือเซนติเมตรนะคะ กำหนดให้ ล่างสุดคือ100เซนติเมตรรองลงมาก็จะเป็น80 60 40 20นะคะ อันนี้ลดลงทีละ20เซนติเมตรนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆเอาตามครูเพนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทดลองจริงในตอนเปิดภาคเรียนนะคะเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่1นะคะ เมื่อเด็กๆบันทึกผลลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็มาตอบคำถามฉันรู้อะไรบ้างนะคะ 1. เรื่องการมองเห็นดินน้ำมันก้อนเล็กมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็ก ลงขึ้นอยู่กับอะไรเมื่อกี้จะสังเกตว่านะคะการมองเห็นวัตถุที่มีก้อนขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับระยะอะไรคะเด็กๆนะคะระยะทางในการมองเห็นวัตถุจากผู้สังเกตถึงดินน้ำมันนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆก็ตอบลงไปนะคะเห็นไหมเขามีการเลื่อนระยะทางนะคะ ต่อไปข้อที่2เมื่อดินน้ำมันก้อนเล็กและก้อนใหญ่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับผู้สังเกตแล้วเลื่อนดินน้ำมันก้อนเล็กเข้าหาผู้สังเกตผู้สังเกตจะมองเห็นดินน้ำมันก้อนใหญ่เป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนะคะ อันนี้ก็จะเหมือน เกี่ยวกับนะคะ เราก็จะตอบไปว่าเมื่อดินน้ำมันก้อนเล็กและก้อนใหญ่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับผู้สังเกตผู้สังเกตจะไม่สามารถมองเห็นดินน้ำมันก้อนใหญ่ได้นะคะ เพราะดินน้ำมัน ก้อนเล็กบังนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ถ้าต้องการให้ดินน้ำมันก้อนเล็กบังดินน้ำมันก้อนใหญ่ ได้ทั้งก้อนจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เมื่อกี้เขาทำให้ดูแล้วว่าอยากให้ มะเขือพวงเนี่ยบังผลส้มได้นะคะ จะทำอย่างไรนะคะ เด็กๆก็ ตอบตามคลิปวิดีโอเมื่อกี้ก็คือวางดินน้ำมันก้อนเล็กและก้อนใหญ่ให้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกับผู้สังเกตนะคะ โดยจัดให้ดินน้ำมันก้อนเล็กอยู่ใกล้ผู้สังเกตมากกว่าดินน้ำมันก้อนใหญ่ จากนั้นค่อยๆเลื่อนดินน้ำมันก้อนเล็กเข้าหาผู้สังเกตนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าดินน้ำมันก้อนเล็กแทนด้วยดวงจันทร์ ดินน้ำมันก้อนใหญ่แทนด้วยดวงอาทิตย์ เหตุใดจึงมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บนท้องฟ้ามีขนาด ใกล้เคียงกัน เพราะอะไรคะ เพราะมันอยู่ในอะไรคะ ในแนวเส้นตรงเดียวกัน นะ เพราะดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้โลกมาก แล้วก็อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ทำให้มอง คนบนโลกมองเห็น นะคะ ดวงจันทร์ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ นะคะ มีขนาดปรากฏ การใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ทั้งดวงได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ ดวงจันทร์สามารถบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งดวงนะคะ เพราะแม้ว่าดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์แต่เนื่องจากอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ และเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์ก็จะสามารถบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งดวงนั่นเองนะคะ จาก นะคะข้อที่ 6 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการมองเห็นและการบัง กันของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นะคะ เราก็อาจจะตอบได้ว่าถ้าดินน้ำมันก้อนเล็กแทนดวงจันทร์ ดินน้ำมันก้อนใหญ่แทนดวงอาทิตย์ การบังกันของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เกิดใน นะคะเกิดใกล้ผู้สังเกตมากกว่าดวงอาทิตย์ทำให้ขนาดของดวงจันทร์ใกล้เคียงกันนั่น นะคะ เด็กๆก็ตอบ ลงไปนะคะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่านะคะจากสิ่งที่พบเนี่ยสรุปได้ว่าดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ได้เพราะดวงจันทร์มีขนาดเล็กและอยู่ใกล้โลกหรือผู้สังเกตมากกว่าดวงอาทิตย์นะคะเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงจันทร์นะคะ ฉะนั้นดวงจันทร์ก็จะสามารถบังดวงอาทิตย์ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้า 72 ถึง 76 นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ส่ง แบบฝึกหัดทางไลน์ส่วนตัวมาหาครูเพนนะคะ แล้วครูเพนก็จะลงคะแนนให้เด็กๆบอกชื่อนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ เพื่อสะดวกในการลงคะแนน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ